ไปเลย
มูจิไปเลย เสื้อผ้าหรูหราของหนูตอนนี้คือเป็นเสื้อที่ดำมากเลยลูก มีแต่ฝุ่นทั้งนั้น อ่ะดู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 ความซ่า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้นะครับผมกลับมาอีกครั้งกับ home tour ของ muji sama นะครับ
อีพีเท่าไหร่
อี พี ที่สามแล้ว วันนี้เดี๋ยวเราอัปเดตใหญ่ๆให้ดูว่าตอนนี้บ้านถึงไหนแล้ว
ล่าสุดทำอัปเดตไปเมื่อไหร่นะ
อุ้ยน่าจะสัก สองสาม เดือนที่ผ่านมา คือมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเยอะมาก เดี๋ยวตามไปดูกันเลยนะครับ
ใช่
อย่างแรกเลย อย่างแรกเลยที่เห็นได้ชัดก็คือ ตอนนี้เรามีประตูรั้วแล้ว
เรามี รั้วแล้ว
นะครับ เป็นประตูรั้วสีเงินเลย
อลูมิเนียมครับ
อลูมิเนียมนะครับ แล้วก็ตรงส่วนตรงกลางเนี่ยจะเป็นอลูมิเนียมคอมโพสิต ที่เราเลือกประตูแบบนี้เพราะว่าเราต้องการให้มันเรียบที่สุดเนาะ เพราะว่าเวลาอย่างเงี้ยที่มันไม่มีเป็นร่องๆหรือเป็นซี่ๆอย่างเงี้ยแสง
ปิดประตูก่อน
แสงจะไม่เข้าไปข้างในนะครับ อ่าโอเค
นี่ถึงบ้านเด็กๆแล้ว
ไปอ่ะ
ไหนนี่ไปเลย
มูจิไปเลย ที่เห็นก็คือตรงนี้คราวที่แล้วมามีหรือยังนะโบจำไม่ได้แล้วผมจำไม่ได้นะแต่ตรงนี้อ่าเทลาดปูนเรียบร้อยแล้วนะครับ
ไม่มี มีติด ติดแล้วที่ลูก
แล้วก็สองข้างอ่าลุงเขาเอาทรายมาวางผมไว้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะหาหินนะครับเป็นหินสีขาวๆกลมๆน่ารักน่ารักเนี่ยเทปูให้หมดรอบนี้เลย คิดว่าจะไม่ปลูกหญ้าบริเวณนี้ครับเพราะว่าขี้เกียจดูแล แล้วรอบๆเนี่ยก็จะมีเอ่อมองไว้ว่าจะเป็นปาล์มยะวานะครับ ข้างละประมาณสักสี่ต้น ปาล์มยะวาเนี่ยใบมันน้อยเพราะฉะนั้นเวลาเราทำความสะอาดอะไรเงี้ยมันจะค่อนข้างง่ายเนาะสูงประมาณสี่เมตร มันก็จะเข้ากับบ้านก็คือ ก็จะเป็นเรียบๆวันนี้มี big surprise นะครับสำหรับ
ให้กับน้องๆ
น้องๆโดยเฉพาะเดี๋ยวเราจะไปดู big surprise ก่อนนะครับเป็นการอัปเดตอย่างแรกเลย เดี๋ยวตามมาด้านหลังบ้านอ่า
จริงแล้วจริงแล้วนี่คือหลังบ้าน
จริงๆอันนี้คือหลังบ้านที่มันอยู่ด้านหน้าบ้านงงไหม
เพราะว่าเราต้องการความเป็นส่วนตัวให้หน้าบ้านเราอยู่ข้างหลังครับ
อันนี้คือด้านข้างนะครับ ตอนนี้ก็ติดแอร์ <laughs> ติดแอร์หมดแล้ว ซึ่งพอตอนแรกอะไม่ได้คิดว่าแอร์มันจะอยู่ตรงนี้ ตอนนี้ก็เลยกลายเป็นว่าแอร์อยู่ข้างบ้าน ซึ่งมันก็แอบเกะกะอยู่
ดีแล้วมันคือสิ่งปะปน
แต่มันก็เรียบมันก็ระเบียบแหละ เพราะว่ามัน
ระวังท่อนะพี่
มันเออมันทำมันเขาเรียกว่าอะไร มัน maintenance ได้ง่าย อันนี้นะครับเป็น big surprise ของเรา คราวที่แล้วเราบอกว่าเราอยากได้สระว่ายน้ำที่โบ๊ทถามว่าทำสระว่ายน้ำไหม
ใช่
ในที่สุดเราก็ตัดสินใจว่าเราจะทำสระว่ายน้ำนะครับ เป็นสระว่ายน้ำของน้องๆ
ของหมาไม่ใช่ของเรา
นะครับให้เราสามารถแช่กับน้องๆได้
ใช่
เนาะอ่ะเดี๋ยวให้น้องๆไปดู
อันนี้โบก็ขึ้นทีดีออกแบบเองแล้วก็ทำมาเป็นประมาณนี้เพราะว่าอยากจะให้ครึ่งหนึ่งของคนครึ่งหนึ่งของหมา
ก็จริงๆหลักๆเลยอ่ะเราเราอยากให้น้องออกกำลังกายน้องก็จะสามารถเดินมาตรงนี้อ่ะแล้วก็ว่ายข้ามไปตรงนี้
ก็คือเราด้วย นี้ ใช่เราก็เราก็ว่ายมาทางนี้
ส่วนสำหรับเราถ้าเราอยากจะลงไปเล่นกับน้องนะ เราก็ลงไปนั่งแบบนี้ได้แต่ต้องระวังโบมันระวังนะมันมีตะปูอยู่
ลงไปนั่งแช่ ตะปู นั่งแช่อย่างนี้
นี่เราก็จะนั่งประมาณนี้
แล้วก็นอนดูบ้านตัวเองบ่อบ่อนี้ไม่ได้มีระบบอะไรนะครับเป็นแค่สระว่ายน้ำเฉยๆแล้วก็เป็นแค่ระบบแบบเปิดน้ำทิ้งไม่ใช่ก็เติม
ใช่ครับ
ไม่ใช่น้ำแล้วก็เนี่ยเราก็มานั่งกินข้าวอย่างนี้ได้
<laughs> นั่งกินข้าวตรงนี้ได้
ตรงนี้ก็เป็นแบบเป็นโต๊ะอย่างนี้แล้วก็นี่
หลักๆเลยเราไม่อยาก maintenance เยอะนะครับ เพราะว่ามันต้องวางระบบเย อะแล้วก็ค่าใช้จ่ายสูงเราก็เลยทำออกมาในลักษณะของการเป็นแค่บ่อ
คิดแล้วว่ามันเติมน้ำได้ไม่เยอะมากประมาณประมาณเนี้ย
คล้ายๆอ่างอ่ะคล้ายๆอาบน้ำ
คล้ายอ่างอาบน้ำ
อืมอ่าแล้วอีกส่วนหนึ่งถ้าเห็นตรงนี้
อืมดูเลย
ตรงนี้คืออะไร
อันนี้คือบ่อ
อันนี้คือบ่อสำหรับที่ปลูกต้นไม้แล้วถ้าเกิดใครทราบเนี่ย
สำหรับ เราก็เก็บศพของน้องๆไว้
ก็คือมีพี่เปา
ร่าง ของ
นะมิกุ
มิกุ
แล้วก็มารุนะครับที่บ้านหนูเนอะทีนี้เราก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเราจะเอาน้องๆเนี่ยมาไว้ตรงนี้ก็เดี๋ยวจะมีต้นไม้เขาก็จะได้อยู่ใกล้ๆกับเราตรงนี้นะครับเราเล่นน้ำเราใช้ชีวิตอยู่บริเวณนี้ก็จะได้เหมือนกับมีเขาอยู่ใกล้ๆกับเราด้วยเสื้อผ้าหรูหราของหนูตอนนี้คือเป็นเสื้อที่ดำมากเลยลูกมีแต่ฝุ่นทั้งนั้นอ่ะดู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 ความซ่า
เป็นโลงของเขาไว้ มาไว้ที่นี่
ตอนนี้นะครับผมกับจัมโบ้นะครับอยู่กันที่ เอส ซี จี นะครับที่ ซี ดี ซี นั่นเองเหตุผลที่เรามาที่ เอส ซี จี ที่นี่เพราะว่าเราตั้งใจจะมาดูกระเบื้องเดี๋ยวข้างบนนะครับจะเป็นกระเบื้องของคอตโต้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะเลือกกระเบื้องแบบไหนที่ เอส ซี จี ที่เนี่ยเอ่อมันจะมีหลายหลายโซนมากนะครับก็คือเป็นทั้งโชว์รูมนะครับแล้วก็สามารถที่จะมาดูสินค้าได้เลยนะครับด้านบนทั้งหมดเนี่ยน่าจะเป็นในส่วนของกระเบื้องข้างล่างก็จะเป็นพวกพื้นเป็นฝ้าเป็นประตูต่างๆนะครับเดี๋ยวเราเอ่อคือคือตอนนี้โซนที่ผมจะดูเนี่ยครับก็คือจะเป็นโซนบริเวณด้านหน้าเนาะกระเบื้องภายนอกแล้วก็จะอ่าใช่
ที่เราคุยกันว่าอยากได้การลื่นเนาะ
ใช่ใช่ครับผมแล้วก็บ่อที่น้องสามารถว่ายน้ำได้แต่คนเนี่ยคือแช่น้ำเฉยๆก็จะมีเป็นสองโซนครับ
อืม ก็ลงอ๋อ เดี๋ยวพาไปดูตรงกระเบื้องของคนก่อนละกันเนาะที่กันลื่น
ได้ได้ครับผม
คนที่สำหรับแบบระวังกลัวลื่นคือพื้นผิวอะผิวสัมผัสเขาว่าจะไปมีความสากมากขึ้นสถาปนิกเขาเรียกค่า R resistance เนาะ
ครับ
ก็คือมันจะอยู่ที่ค่า อาร์ สิบเอ็ด มันมีไล่ตั้งแต่เก้า
มันมันแบ่งเป็นยังไง
สิบ สิบเอ็ด
อ๋อโอเค
สูงกว่านั้นก็มีแต่สูงกว่านั้นก็คือไม่ได้ไม่ได้แนะนำให้เหมาะกับการใช้งานบริเวณรอบบ้านแล้วกันถ้าเกิดนึกนึกถึงริมขอบสระว่ายน้ำอะที่มันสากมากๆใช่ใช่จะเจ็บเล็กๆใช่ใช่ก็เลยแบบเออไม่เหมาะก็คือถ้าเกิดเป็นพื้นที่แบบสัญจรกันในบ้านเนาะนอกบ้านอะไรเงี้ยก็
อ๋อมันสั่งมากๆเวลาเดินเดินด้วยเท้าเปล่ามันก็จะมีอาการเจ็บนิดนึงโอเค ครับ
อาร์ สิบเอ็ด ก็น่าจะเอาไหวแล้วแหละ
อืม
พวกฟังก์ชันยับยั้งแบคทีเรีย
อ่ะแล้วอย่างตรงนี้ครับ
แกงฟอกอากาศ
ยังไงนะ
<laughs> อันนี้เป็นกระเบื้องฟอกอากาศเป็นแบบ
กระเบื้องฟอกอากาศ
เขาจะปล่อยประจุไอออนออกมาจับฝุ่นในที่มันฟุ้งในอากาศเดี๋ยวนี้มันเป็นแบบนวัตกรรม
อ๋อเหรอ <laughs> อืมแล้วจับฝุ่นแล้วมันไปอยู่ตรงไหนอะครับ
จากฝุ่นก็ตกลงพื้นคือฝุ่นที่มันฟุ้งอยู่ในอากาศ
มันจะอยู่ตกลงพื้นแล้วอ๋อแล้วเราก็ทำความสะอาดตรงพื้นโอเคโอเคอ่ะ
ตกลงสู่ทำความสะอาดน้องบอทเลยมาวิ่งอะไรอย่างนี้อันนี้เป็นยับยั้งแบคทีเรีย เหมาะกับแบบในบ้านห้องน้องห้องครัว
อ๋อ
อย่างรูปที่คุณซุปส่งมาหาเชื้อบักก็คือ
ครับอยากได้อ่อนๆ
เลยบอกว่าสีขาวมันต้องเป็นหินอ่อน
อ๋อไม่ใช่เป็นเป็นหินอ่อน
เป็นโมเสกลายหินอ่อนแต่ว่าในรูปอ่ะเราเห็นเขาใช้กระเบื้องแผ่นใหญ่
ใช่ครับ
อืมแต่ว่าที่เราแนะนำให้ใช้โมเสกอ่ะด้วยโมเสกอ่ะคือพอเขาเล็กอ่ะมันเรื่องของแรงดันน้ำถ้าเกิดแผ่นใหญ่อ่ะลองลองคิดดูนะถ้าเกิดเป็นแผ่นใหญ่
ครับ
อะไรไปกระเทาะอ่ะคือเขาก็แตกทั้งแผ่นเลยนะ
อืม
อืมถ้าเกิดเป็นแผ่นเล็กมันเหมือนแบบช่วย support แรงกันดีกว่า
ครับผมโอเคเข้าใจ
โมเสกอาจจะได้เรื่องแบบพวกมุมโค้งอะไรด้วยใช่เขาก็จะไปตามสระถ้าเกิดตัวเองแบบ
อ๋อโอเค ครับผม
ออกแบบให้มันโค้งเนาะแต่ที่เราเห็นแบบมันเป็นแบบเหลี่ยม
ครับผม ครับผมคิดว่าจะใช้อันเนี้ยครับผมอันนี้อันนี้ที่มันเห็นเพราะว่าความลึกหรือเปล่าครับสี
ใช่ใช่
อ๋อมันก็คือจะเห็น
สีขึ้นอยู่กับความตื้นลึกของสระแต่ลองสังเกตบันไดแรกเนี่ยมันก็สว่างลงไปข้างล่างก็จะแล้วมันเป็นเรื่องจังหวะมุมภาพด้วยตัวเองถ่าย
ของ อืม มันเข้มเยอะ
crop ตัวเองถ่ายเอียงถ่ายเฉียงมันได้คนละสีเลย
อืมเสียงมันก็โอเค ดีครับผมเวลาถ่ายรูปออกมาน้องจะได้ดูน่ารัก
อ่าใช่ใช่ใช่
อืมโอเคอะตามนั้นหลังจากคราวที่แล้วนะครับที่เราไปเลือกกระเบื้องกันเนาะที่คอตโต้นะครับตอนนี้กระเบื้องได้มาถึงที่บ้านแล้วนะครับเป็นกระเบื้องโมเสกสำหรับสระว่ายน้ำโดยเฉพาะนะครับอยู่ใน pool collection เดี๋ยวเราจะใช้ปูบริเวณสระว่ายน้ำตรงนี้เดี๋ยวเรามาแกะกันกล่องกันดูว่าหน้าตาเป็นยังไงเพิ่งมาถึงเลยสดๆร้อนๆนะฮะ นี่เป็นสีแบบนี้
เป็นสี
นี่อันนี้เขาเรียกว่า silver marble นะครับ
เป็นไงชอบมากเลยครับเลียมันมาเลย
หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะครับว่าสีสันของกระเบื้องเนี่ยมีผลต่อสีของน้ำตอนแรกอ่ะผมเข้าใจว่าเราเวลาเราเห็นน้ำเป็นสีฟ้าเนี่ยกระเบื้องมันต้องเป็นสีฟ้าแต่จริงๆแล้วคือไม่ใช่มันคือการหักเหของแสงเวลาสีน้ำจริงๆอ่ะตัวนี้มันจะเป็นสีอะไรรู้ไหม
อาจจะมีอีกสีหนึ่ง สีฟ้าเหรอ
Baby Blue นะครับจะเป็นสีฟ้าโทนอ่อนๆนะครับเหมาะกับ muji sama มากๆแล้วเดี๋ยวจะวางแบบนี้อ่าเดี๋ยวเราก็จะมาปูบริเวณตรงนี้นะครับบริเวณสระว่ายน้ำทั้งหมดก็คือจะเป็นตัวนี้สำหรับตัว Pool Collection นะครับจัมโบ้มีให้เลือกหลายสีมากมายนะครับสีอ่อนก็มีตั้งแต่ Baby Blue
Baby Blue
Light Blue แล้วก็ Sky Blue ของเราเนี่ยเป็น Baby Blue บางบ้านชอบสีเข้มๆเพราะว่าโทนบ้านอาจจะแตกต่างจากบ้านเราทางคอตโต้นะครับก็มีให้เลือกถึงสามสีเช่นกันก็คือสี Turquoise Pacific Blue Midnight Blue สีต่างๆเนี่ยก็ช่วยในเรื่องของการปรับอารมณ์เหมือนกันทำให้เรารู้สึกเหมือนกับว่าเราอยู่ในธรรมชาติอยู่ใกล้ๆท้องฟ้าอยู่ใกล้ๆทะเลนะครับเดี๋ยวเรามาดูแผ่นใหญ่กันเพราะว่าแผ่นใหญ่ของเพิ่งมาผมก็ยังไม่ได้แกะเหมือนกันเนาะ
มาโม
โมโมเกะกะจังเลยลูก
มาโมเราชอบยุ่งครับ
อ่ะเราแกะแค่นี้แล้วกันเนาะ เป็นหินหินมีความเป็นดิบๆนิดนึง
เป็นแกรนิตแกรนิตใช่ซึ่งในบ้านเราครับเราจะเซตไว้สองโทนคือเป็นโซนแบบโซนไม้กับโซนที่เป็น
โซน
โซนหิน
โซนไม้ก็จะได้เป็นอารมณ์แบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นส่วนโทนที่อยู่บริเวณรอบๆเนี้ยจะเป็นโทนสีเป็นสีคอนกรีตนะครับสีเทาๆขาวๆเป็นมินิมอลแบบยุโรปกับเป็นมินิมอลแบบ
ญี่ปุ่นญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นอันนี้บริเวณข้างนอกเท่าที่เห็นจากคราวที่แล้วคือมันยังไม่เรียบร้อยเลยเนาะตอนนี้ก็ช่างกำลังเริ่ม
เก็บงานครับ
มาติดกระจก
ประตูทางเข้าตรงนี้ถูกไหม
อ่าอันนี้เป็นประตูทางเข้าเป็นประตูกระจกนะครับตอนนี้ช่างวางโครงไว้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเขาจะเอากระจกมาติดเร็วๆนี้แล้วแหละ คอยประคองด้วยนี่อ่ะมูอ่ะ <laughs>
ตรงกลางเลยจริงๆเอาไว้
อันนี้เป็นห้องของสัตว์เลี้ยงนะครับก็จะมีน้องกระต่ายเนาะก็อาจจะให้น้องหมาน้องแมวมาอยู่ห้องนี้นะครับเพราะว่าเราติดแอร์ตรงนี้ไว้แล้วก็มีพัดลมระบายอากาศตรงนี้ด้วยนะครับดีอย่างนึงตรงที่ประมาณตรงนี้แสงตรงนี้มันจะเป็นแสงธรรมชาติเนาะแล้วก็แสงก็จะดีต่อสัตว์เลี้ยงด้วยนะครับเพราะว่าอยู่ที่บ้านบ้านที่กรุงเทพเนี่ยไม่มีแสงเลยอันนี้เป็นห้องนอนของเรานะครับตอนนี้ก็ ช่างได้ติดกระจกเรียบร้อยแล้วหนึ่งบานแล้วก็บริเวณนี้คราวที่แล้วยังไม่มีที่นั่งตอนนี้เราทำที่นั่ง ด้วยนะครับสามารถนั่งบริเวณนี้ได้เนาะ
โมอยู่ไหนอ่ะ
ชอบตรงนี้เหมือนกันเพราะว่ามันเนี่ยไม่เห็นท้องฟ้าโล่งๆเลย
แล้วก็ส่วนต่อมานะครับที่เราเห็นการเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนได้คือตรงในห้องครัวนะครับเราติดฝ้าแล้วก็เริ่มติดแอร์แล้วครับ
อันนี้เป็นฝ้านะครับช่างทำเรียบร้อยแล้วอันนี้ที่เขาเว้นไว้เพราะว่าเดี๋ยวจะรออ่างอาบน้ำมานะครับแล้วเดี๋ยวช่างจะเจาะรูท่อน้ำอีกทีหนึ่งแล้วถึงจะเก็บงานฝ้านะครับ
ท่อน้ำ ครับ
ตรงนี้ผมชอบมากเนี่ย detail ตรงนี้ เห็นไหมเอ่ยมันจะยื่นลงมาจากข้างบนนะครับจะทำให้ห้องบริเวณนี้มีสัดส่วนมากขึ้นไม่งั้นมันก็จะเป็นคล้ายๆสองห้องติดกันแต่พอมีตรงนี้ปุ๊บเนี่ยมันก็จะเหมือนเป็นอีกห้องหนึ่งได้ feel แบบคาเฟ่เนาะเป็นแบบโซนของร้านอาหารอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ก็จะเป็นแบบมุมล้างจาน นี่คือล้างจานหมดเลย
ยังต้องการสปอนเซอร์อยู่นะครับสำหรับใครที่สนใจสปอนเซอร์ห้องครัวนะครับสามารถมาลงได้นะตรงนี้แล้วก็มาบริเวณนี้นี่
ครับ
มีกระเบื้องในห้องน้ำแล้วเราปูกระเบื้องห้องน้ำไปแล้วนะครับช่างทำเร็วมากนะครับเพิ่งมาติดเมื่อวานเองวันนี้ห้องนี้เกือบเสร็จแล้วตอนนี้เดินทางมาถึงสักประมาณ
วันนี้เพิ่งติดเลย
แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วอีกประมาณน่าจะประมาณสักสองเดือนบ้านน่าจะเสร็จและน้องๆก็จะย้ายเข้ามาเดี๋ยวมาดูกันว่าบ้านหลังนี้น้องๆจะเข้ามาอยู่กับพร้อมพวกเรานะวันไหนส่วนสำหรับใครนะครับที่สนใจสินค้าของทางคอตโต้นะครับไม่ว่าจะเป็นกระเบื้องสุขภัณฑ์หรือต่างๆนะครับสามารถเข้าไปสอบถามข้อมูลสินค้าได้ที่
ครับ
คอตโต้ ดอท คอม นะครับหรือใครที่จะต้องการสั่งซื้อสินค้าออนไลน์ตอนนี้สะดวกมากๆเลยนะครับเพราะว่าเขามี คอตโต้ไลฟ์ ดอท คอม พี่สุเพิ่งกดสั่งยาแนวมาเหมือนกันนะครับ
ครับ
ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวมาดูอีกทีก็คืออัปเดตคราวหน้าเป็นอี
ครับ
พี สี่ ว่าถึงไหนกันแล้วนะครับวันนี้พวกเราไปกันก่อนนะครับสวัสดีครับ
ใช่ครับ ครับ